ถือไว้ อ่า นี่คือการ ผสมดินพร้อมปลูกนะครับ นี่คือดินใบช้ำชา นี่คือดินใบช้ำชานะครับ นี่คือดิน ใบมะขามครับ ส่วนผสมของเรา แล้วก็นี่นะครับ มูลวัวปั่นแล้ว เราจะมาผสมกันนะครับ อ่า แล้วใส่ดินมะขามครึ่งกระสอบนะครับ ดิน <coughs> ดินใบช้ำชาหนึ่งกระสอบนะครับ ผสมกันครับ
เนี่ยเรียนไป เรียนอะไรพ่อ
ดิน ดินใบมะขามครับ ดินใบมะขามกับดินใบช้ำชานะครับ ครับ นี่ครับขี้วัวครับ ขี้วัวครับ ตั้งกล้องหน่อยครับ ตั้งกล้องดีๆหน่อยครับ เออ ให้เห็นพ่อครับ เห็นพ่อในจอไหม อ้าว
ขี้วัวป้าไปแล้ว
อืม ใส่ขี้วัวนะครับ
เราไปเมื่อกี้
อืม นี่นะครับ ดินของเรานะครับ อ่า อ้าว เอาก้าคุกสิ อ้าว ก้าคุกครับ เออ
มันจะมาเป็นผสมกันเนาะ
เออ ดินผสม ดินพร้อมปลูกครับอันนี้ เร่งสีเร่งโตนะครับ วิธีการผลิตของเรา แล้วเราก็จะใส่ กาบมะพร้าวสับลงไปด้วยนะครับ อ่า ดินของเราชื่ออะไรนะ
อืม
Daddy
เดดี้
ดินรักโลก
บินรักโลก
ครับ ขอบคุณครับ สั่งกันได้นะครับ ที่ เฟซบุ๊ก เก๋น้องปูดนะครับ สวัสดีนะครับออก้า
สวัสดีคร
คัรับ
บ บาย
บาย